สวัสดีค่ะ วันนี้ดูสิ แดดดีมากเลยสวีเดนวันนี้ แต่ก็หนาวอยู่นะ แต่รู้สึกหนาวอยู่นะ นี่ ไม่ได้เสร็จ แต่แดดดีมากเลย เสียงเขาตัดไม้นะ นี่แดดดีท้องฟ้าโปร่งนะครับเพื่อนๆกัน ท้องฟ้าโปร่งเลย ฟ้าสวยนะ นี่เราต้องสแครปดูไป เสียงนก เสียงนก นกก็เบิกบานนะเพื่อนๆค่ะ ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีเสียงเขาตัดไม้อ่ะ นี่ จะมาเตรียมแล้วแหละอันไหนก็เอาแค่อะไร เตรียมดินหน่อย แต่ก็นี่ <laughs> ปลูกทุกปีนะ แต่ไหนก็ไม่ได้กินนะ นี่ เขาเรียกอะไร สตรอเบอรี่ขึ้นเลยนะ สตรอเบอรี่นะ แต่ยังหนาวอยู่นะ สตรอเบอรี่นะ แต่ไม่ได้กินหรอก นั่นก็สตรอเบอรี่นะ ขึ้นแล้ว นี่นะคะ วันนี้แดดดีค่ะ สวีเดนเนาะ ฟังเสียงนกเสียงกาเนาะ ฟังเสียงเลื่อยไม้